สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด วันพุธนะครับ เกิดในวันพุธกลางวันครับ ดวงชะตาของท่าน ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นเช่นไรมาดูการวิจารณ์วิเคราะห์ ในช่วง กลางเดือนเป็นต้นไปนะครับ ตั้งแต่วันพุธ ที่ สิบสาม มกราคมจนถึงสิ้นเดือนครับ ว่าดวงชะตาชีวิตของท่านในรอบเดือนมกราคมหลังจาก ที่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมาได้ สิบสอง วันนะครับ ผมก็วิเคราะห์ให้ท่านสมาชิก ที่กำลังหาข้อมูล อยากรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตของท่านในเดือนมกราคมเป็นเช่นไรก็มาดูกันนะครับ ท่านที่เกิดวันพุธครับ พุธเป็นบริวารครับ ดาวพุธเป็นบริวารอยู่ในราศีมังกรครับ ในช่วงนี้ถือว่าสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธครับ ตกราศีมังกร ดาว ประจำราศีคือราศี มกราคมนั่นเองครับ เดือนมกราคมครับ ดาวพุธก็จะมีดาวจันทร์นะครับ ดาวจันทร์ เลขเลขสองครับ ดาวจันทร์ครับเลขดาวพฤหัสดาวเสาร์ร่วมเกาะกลุ่มกันอยู่ครับ ถือว่า เกณฑ์ในช่วงนี้ครับ ดวงท่านที่เกิดในวันพุธครับ ถือว่าร่วมกับดาวจันทร์หรือว่ามีโชคลาภนะครับ ในตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปครับ เดือนมกราคมครับ เกณฑ์ที่ท่านจะได้เข้าได้ของได้หลักทรัพย์หลักฐาน หรือว่ามีความราบรื่นทำการสิ่งใดครับ การติดต่อเจรจาอะไรก็ดีครับ จะมีความราบรื่น มีความสุข มีความสมหวังนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธครับ บริวารครับ สุขภาพก็ดีครับ ดาวอายุดาวสุขภาพก็ไม่มีปัญหาเลยครับ ดาวเดชพลังอำนาจวาสนา ดวงชะตาช่วยท่าน การเจรจาพาทีในช่วงนี้มีพลังมีอำนาจความเชื่อถือมีนะครับ ความเชื่อถือความเชื่อถือมีมากนะครับสำหรับท่านที่ทำการ การที่จะเป็นระดับผู้นำระดับเป็นหัวหน้าก็ตามครับคือว่า มีความเชื่อถือสามารถที่จะบังคับ หรือว่ามีกฎคำสั่งกติกาบริวาร อยู่ภายใต้กฎระเบียบต่างๆ ไม่มีใครที่จะ มาทำอะไรกับท่านได้นะครับพลังอำนาจเจรจาพาทีส่งผลดีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับ ดาวสีคือดาวราหูตกเดือนตะบุตรตะสีเป็นบุตรบุตรคือบุตรบุตรคือสีสีให้บุตรให้โชคให้ลาภนะครับ ถ้าท่านสมาชิกท่านใดที่มีบุตรธิดาก็จะ ให้โชคให้ลาภหรือว่า ให้ความร่วมมือนะครับ การบุตรที่ดีครับไม่อยู่ใน นอกจารีตนะครับ อยู่ในกรอบของ ความที่ท่านได้ พูดกล่าวไว้กับบุตรธิดานะครับหรือว่าบุตรหรือว่าให้โชคให้ลาภดีครับช่วงนี้ครับไม่มีปัญหาครับไม่มีเด็กเกเรครับสำหรับท่านสมาชิกที่เกิดวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชศรีนะครับ หมู่ละหลักทรัพย์หลักฐานครับ แต่ว่าช่วงนี้ครับมีการโยกย้ายเกินเดินทางบ่อยครับ มีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อยอยู่ในช่วงเดือนมกราคมครับสำหรับท่านที่เกิดใน วันพุธนะครับเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงการเดินทางมีบ่อยครับเดินทางเกี่ยวกับหน้าที่การงานครับการติดต่อการเจรจาในที่ต่างๆก็มีช่วงนี้ครับการเดินทางบ่อยฉะนั้นการเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามครับถือว่าดวงยังดีครับ ดวงชะตาวาสนาของท่านท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับถือว่าราบรื่นดีครับอุปสรรคไม่มีปัญหาอะไรครับในช่วงนี้ครับ อ่าส่วนดาว อุตสาหะหน้าที่การงานครับดาวอุตสาหะหน้าที่การงานในช่วงนี้ครับ หน้าที่การงานเป็นวินาศกับราศีมังกรเกิดความเบื่อหน่ายครับพอสมควรครับช่วงนี้ครับเกิดความเหน็ดเหนื่อยเบื่อหน่ายเกี่ยวกับหน้าที่การงานอาจจะล่าช้าไปนิดครับทำทำการสิ่งใดช่วงนี้อาจจะมีความล่าช้า นะครับแต่ว่าประสบความสำเร็จหรือไม่ครับคือมีโชคลาภดีครับในช่วงนี้ครับถือว่าส่งผลในทางที่ดีครับ มนตรีครับดาวมนตรีคือดาวจันทร์ครับดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีเกาะกลุ่มทับลัคนาทับอยู่ในราศีมังกรช่วงนี้ท่านที่เกิดในวันพุธเพราะว่าจันทร์ร่วมกับจันทร์ร่วมกับพุธนี้เป็นดาวมนตรีดาวส่งผลส่งเสริมในทางที่ดีครับ อ่าทั้งดาวจันทร์เนี่ยดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีคนมาทำความจุนช่วยเหลือท่านจะทำการสิ่งใดก็ตามครับจะมีความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีความราบรื่นมีความสมหวัง ในช่วงเดือนมกราคมนะครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันพุธกลางวันครับส่วนดาวกาลีนะครับดาวกาลิกินีคือดาว อังคารเป็นดาวกาลิกินีตกเรือนของพันธุนะครับอยู่ในราศีเมษครับถือว่า ดาวที่จะส่งผลร้ายกับดวงชะตาชีวิตของท่านหรือว่า ดาวกาลิกินีก็มีปัญหาบั่นทอนกับเรื่องบริวารขัดแย้งนะครับขัดแย้งมีปัญหาขัดแย้งกับบริวารญาติพี่น้อง เล็กๆน้อยๆครับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเท่านั้นเองครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธนะครับ ผลดาวที่ ส่งผลให้คุณให้โชคให้ลาภกับท่านสมาชิกก็คือ มีตัวเลขนะครับท่านสมาชิกท่านที่มีชอบในการเสี่ยงตัวเลขในงวดของวันที่สิบเจ็ด มกราคมนะครับมีเลขเจ็ดเลขห้าเลขสี่เลขสองครับเจ็ด ห้า สี่ สองเกาะกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเกาะกลุ่มอยู่ในกลุ่มนี้ตัวเลขที่จะโดดเด่นเป็นเลขมงคลกับตัวของท่านนะครับนี่คือตัวเลขนำโชคนำลาภกับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพุธนี่คือพุธกลางวันนะครับเป็นพุธกลางวันเพราะดาวบริวารส่งผลทิศทางดีเกณฑ์ที่จะมีโชคมีลาภใน เดือนมกราคมก็มีความราบรื่นดีครับงานที่การงานก็ดีครับหน้าที่การงานอุตสาหะเกิดความเหน็ดเหนื่อยเล็กน้อยครับเฉพาะช่วงนะครับหลังจากวันที่สิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดเนี่ย วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปครับดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรครับอยู่ในราศีมังกรเคลื่อนย้ายครับมาในราศีมังกร หน้าที่การงานการติดต่อการเจรจา อะไรก็ตามครับการ เลื่อน ตำแหน่ง หน้าที่การงานก็จะส่งผลทิศทางให้ท่านที่เกิดราศีมังกรครับเป็นราศีที่โชคดีนะครับในปีนี้ครับเป็นราศีที่โชคดีนะครับเพราะดาวเสาร์นี่เป็นดาวเกษตรอยู่ในตำแหน่งเรือนของเขาครับมีดาวพฤหัสดาวพฤหัสเสียก็จริงครับแต่ว่าดาวดวงอื่นที่สนับสนุนส่งเสริมดีก็ส่งผลในทางที่ดีครับจากนั้นท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับในพุธกลางวัน อยู่ในเดือนมกราคมนะครับจะมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังครับทั้งตำแหน่งที่การงานครับทั้ง หลักทรัพย์หลักฐานก็ดีครับจะมีเกณฑ์ที่จะต้องโยกย้ายเดินทางหรือว่าเกณฑ์ย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าเกณฑ์ที่ท่านจะได้ สิ่งที่ท่านได้ทำการสินเชื่อซื้อกับ ไว้นะครับเกณฑ์ที่จะต้องได้รับสิ่งนั้นเข้ามาใหม่ในช่วงเดือนมกราคมก็มีมากที่สุดนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิจารณ์ ดวงชะตาชีวิตประจำวันเกิดสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นแนวทางความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตประจำวันครับก็ฝากกดติดตามให้เลยครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตประจำวันและดวงชะตาชีวิตประจำราศีเกิดครับผมก็จะวิเคราะห์วิจารณ์ในแต่ละราศีให้ท่านกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมได้ดูเป็นแนวทางในแต่ละราศีแต่ละราศีจะมีความโชคดีหรือไม่นะครับในแต่ละเดือนแต่ละเดือนก็จะมาก็ให้สมาชิกได้กดติดตามรับชมกันครับครับติดตามกด subscribe ไว้กดกระดิ่งคอยติดตามที่ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางเป็นทัศนะความรู้กับสมาชิกในคลิปต่อไปครับ ในคลิปนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับช่วงนี้สภาวะ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ยังระบาดอยู่ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนรักษาสุขภาพตนเองครับ รักษาสุขภาพตนเองให้มีความแข็งแรงครับ จะได้ ให้ปฏิบัติกฎตามกฎกติกาที่ รัฐบาลได้ประกาศไว้คนเราก็จะปลอดภัยผ่านพ้นอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ สุขภาพก็แข็งแรงคนรอบข้างจะเป็น ญาติพี่น้องบุตรธิดาลูกหลานก็จะมีความ สุขมีความแฮปปี้กับชีวิตในครอบครัวในช่วงนี้นะครับเพราะว่าสภาวะโรคภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นอยู่ก็ถือว่ายังระบาดอยู่ไม่หายขาดไปนะครับแต่ว่ายัง ทุกคนทุกท่านก็สามารถหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดขึ้นได้นะครับคนถ้าเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บก็ชีวิตก็จะมีความสุขนะครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีทุกท่านนะครับประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ตามมีความสำเร็จความราบรื่นความสุขความสมหวังความโชคดีทุกๆคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ